เม้นสนั่นใบเฟิร์นควงหนุ่มคนนี้ร่วมงานแต่งอนันดา เจอแซวดูงานเหรอจ๊ะ นางเอกสาวใบเฟิร์นพิมพ์ชนกไปร่วมแสดงความยินดีในงานแต่งงานของอนันดาเอเวอริงแฮม พี่ชายคนสนิทและเจ้าสาวคนสวย นัทนิชา พร้อมผู้จัดการส่วนตัวและเพื่อนหนุ่มคนสนิทมาร์ชจุฑาวุฒิงานนี้เลยไม่วายเจอคอมเมนต์แซวบอกว่าเฟิร์นสวยมากรอวันของหนูนะ หวังว่าจะมาถึงในเร็ววันอุ๊บมาดูงานไว้ก่อนหรอจ๊ะแอดนายอนุสกรณภัทรสวยมากค่ะน้องบายถ้าใส่ชุดเจ้าสาวจะสวยขนาดไหนเนาะแฟนน้องนายสวยจริงและอื่นๆ